แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว NU นะครับ สกุลเงิน NU นั้นเรายังอยู่ในแนวโน้มของเทรน ขาลงนะครับ ตลาดนั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงดังนั้นเราจะหา โซน แนวต้าน เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบนนะ โซนแนวต้านแรกนั้นจะอยู่ที่โซนแนวต้านของไฟโบนัชชีที่ 50 ถึง 61.8% ส่วนโซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนแนวต้าน ที่ 78.6 ถึง 88.4% กลยุทธ์ในการเทรดนั้นนะครับ เราก็จะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 1 หรือว่าขึ้นไปทดสอบที่โซนแนวต้านที่ 2 นะ แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA Sell แล้วเราจะกดคำสั่ง sell ลงมา แล้วเราจะมาเก็บ TP แถวแถวราคา 0.59429 ระวาง stop loss ไว้แถวราคา 0.60099 ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว NU